ค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่คือคุณยายทวดนะคะ คุณยายทวดอายุไอ
แปด
เป็นเมนเป็นอายุเท่าไหร่นะคะยาย
แปดสิบสอง
แปดสิบสองนะมูเมื่อกี้แม่ควานบอกผิดนะคะแม่คุณยายอายุแปดสิบสองนะคะ ไม่ใช่แปดสิบห้านะคะ แต่คุณยายยังแข็งแรงอยู่นะคะ คุณยายคุณยายเสียดายไหมต้นหม่อนที่ให้หลานนะคะที่ให้พี่ช้างมาอยู่เสียดายไหมคะ
อืมบอกก็จะได้
<laughs> คุณยายบอกไม่เคยเสียดายนะคะ ดีใจที่หลานหลานสาวมาอยู่ด้วยนะคะ
อืม อืม
เพราะว่าคุณยายอยู่คนเดียวนะคะ แม่ควานรับไปอยู่ที่อำเภอพยัคฆ์ก็ไปอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ
อืม
ก็อยากกลับมาบ้านนะคะ พอเมื่อวานแม่ควานมาบอกว่าแม่ควานจะมาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เอาเอาพี่สีดอค้ำมาอยู่ด้วยคุณยายดีใจใหญ่เลยนะคะ
อืมดีใจแฮง
<laughs> ดีดีใจแห้งยายบอก
อืม ใครมาก็บอกเขาใครมาก็บอกเขาอืม
<laughs> เพราะว่าคุณตาได้เสียไปแล้วนะคะเพราะคุณยายเพราะว่าบ้านหลังนี้คุณยายมอบให้แม่ควานนะคะ
เกิดหลานมาอยู่กันแล้วอืม
แต่ว่าแม่ควานยังไม่ยังไม่ได้มีทุนนะคะ
อืม
ที่จะมาต่อเติมนะคะ
อืม
ก็ดีเหมือนกันค่ะ ได้มาดูแลคุณยายนะคะ
อืม
เพราะปกติแม่ควานก็จะอยู่บ้านคุณพ่อนะคะ
อืม
ที่พยัคฆ์ที่อำเภอที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
อืม
แต่ทีนี้ก็เดี๋ยวเราเอาพี่ค้ำมาอยู่ที่นี่นะคะ กับคุณยายเป็นบ้านเกิดนะคะ
อืม
ส่วนด้านหลังของเรานะคะ จะเป็นศาลประกำช้างนะคะ ที่ทุกคนมีช้าง
อืม สารประกำช้าง
ต้องไหว้บูชานะคะ อย่างเมื่อวานแม่ควานจะเอาช้างมาอยู่ที่นี่นะคะ แม่ควานก็ได้ซื้อของหวานนะคะ ซื้อน้ำเปล่าเบียร์เหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเส้นนะคะ ให้คุณยายเส้นบอกกล่าวเจ้าประกำช้างนะคะ
อืม
ให้เขาปกปักรักษาเรานะคะ เพราะว่าเรานับถือตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ
อืม
เพราะว่าแม่ควานเกิดมาก็อยู่กับช้างเลยนะคะ คุณยายไม่เสียดายเนาะ
อืมก็จะได้
<laughs>
หลานมาอยู่มันก็ดีใจข้างอาก็
อ่านะคะ
ข้องมาอยู่มันก็เออ
คุณยายถ้า
น้องฟังให้เสมอ
น่ะเห็นไหมคะ คุณยายบอกว่าคุณยายฝันเห็นทุกวันนะคะ เพราะว่าปกติพี่ค้ำจะไม่ได้ชื่อค้ำนะคะ ส่วนมากครอบครัวจะเรียกพี่อู่ทองแล้วยายเนาะ
โอ้ยซื้ออู้ท่องก่อน
ไม่ถ้าว่าปกติน่ะยายเราอะค่ะทุกคนอ่ะจะเรียกอู่ทองที่คุณพ่อเป็นคนตั้งให้ แต่ว่าพี่ค้ำอ่ะคือเป็นชื่อของเขาตามตามตั๋วรูปพรรณนะคะ แต่ตอนนี้แต่ว่าเราก็ใช้ชื่อพี่ค้ำอะค่ะ เป็นชื่อของเขาตามชื่อชื่อจริงของเขาเลยเนาะ
แต่ก่อนมาคือแรกเขาเขาไม่ใหญ่เขาไม่แหละเขาเล็กเดี๋ยวนี้เขาใหญ่แล้วโตแล้วอืม
อืมฟังคุณยายคุณ <laughs> คุณยายบอกว่าเขาโตแล้วยายก็รักนะคะ
แม่ก็รัก อืม
ยายดีใจมากนะคะที่ว่าพี่ค้ำแล้วก็หลานสาวหลานเขยจะมาอยู่ด้วยนะคะ เพราะคุณยายเป็นคนเลี้ยงแม่ควานตั้งแต่ตั้งแต่คลอดเลยเนาะยายเนาะ
อืม
เพราะแม่แม่ควานเกิดที่บ้านหลังนี้เนาะแม่เนาะไม่ได้ไปเกิดที่โรงพยาบาลนะคะ
อืม อืม
เออ
ถ้าเกิดที่โรงพยาบาลเลย
ยายบอกไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาลเลยนะคะ คุณยายยังฟันเต็มปากเลยนะคะ เนี่ยตะกร้าหมากของคุณยาย
อืม อืม
เนี่ยแม่ควานก็ได้ ได้มังคุดมาฝากคุณยายนะคะ แล้วก็ได้ ผลไม้อะไรมาฝากคุณยายนะคะ คุณยายแข็งแรงดีค่ะ แต่ว่าหลังคุณยายจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ จะเดินหลังค่อมนะ เพราะว่าโดน โดนยังก่อนแม่ โดนงัวส้นเต โดนไปเลี้ยงงัวเต
อ๋อ มาไปเรื่องง่วงแม่ ปีง่วงง่วงไม่ไรขึ้นแม่ถอยถอยมาแม่ลมเริ่มก็แค่หลัง
ใช่ คุณยาย คุณยายเดินล้มนะคะ
อืม
วัวชนแล้วก็แทกหลังทำให้คุณยายเดินหลังค่อมนะคะ ก็ดีเหมือนกันค่ะแม่ควานแล้ว แล้วพ่อควานจะได้มาดูแลคุณยายนะคะ บั้นปลายชีวิตของคุณยายนะคะ งั้นเดี๋ยวถ้ายังไงแม่ควานขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ